สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ วันนี้ก็เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เออ
นี่นะคะ
แปลนซะก่อนเด้อ
เออ นี่นะคะ มาดูลุงจิมนะคะ คนขยันนะคะนี่นะคะ FC นะคะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะหนึ่งร้อยท่านนะคะ
เอา เอา
เขาตั้ง
ไล่ละโอ้
เขาไล่โลดช่องเขาไงพ่อเราบอกสำนันเราบอก
เออ
มั่วตัวอะไรเจ้าก็ได้
ชมพูชมพูแล้วเขียวเหรอ
บ่ได้มั่วมันเป็นกฎ
และสีเหลืองค่ะสีชมพู เหลืองชมพู และอะไรอีก
คอยว่าให้เจ้า
และเพลออีกเขียวบอ
เอามันคือโผเถอะสีอะไรนะสีฟูและสีอะไรอีก
เขียวเขียวเขียวเอาไปเอาสีเขียว
สีเขียว
โน่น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 
โอเคค่ะ
เขียว เขียว เขียวกลางวันนี่ใส่อันไหนนะแอน
เขียว เขียวอะไรคะ
ทำมาในสวนเลย
ใส่ ตอกอ่อนนี่บอกเขียวกลางวันอ่ะตอนอ่อนแก่
ทำมาในสวนนั่นแหละ
เขียวกลางวันและเขียวกลางคืนมีด้วยเหรอลูก
รอ
เอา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 แกก่อน
โอ้ยยายจะไงพักหลายหยาผมตายหมดแล้ว
นี่บอก
เขียวไหนเขียวนี่
เว้ย
เขียวนี่สว่างเขียวนั่นน่ะเขียวต้องอ่อน
สวยดิ เขียวนี่สวยเนาะ
อย่ามาวุ่นวาย เดี๋ยวเราจัดเอง
เขียวไหน
อย่าวุ่นวาย อย่าวุ่นวาย
เออ ยายสมอนเจ้าสิบุญไว้
เดี๋ยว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 สีเดี๋ยวเราเลือกเอง
นั่น ยายสิ
โอ้ยเนาะมาแล้วมาแล้ว
มาถ่ายมา เอาตื่นหลายแล้วลมพัดอ่ะ
เอามา
เขียวนี่ก็สวย
เย้ยผม ฮะ
เบนเบน
ฮะ
มากดอันนี้นะ เจ้าอย่าบังกล้องข่อยที่เรา
กดมันนี่กดมันนี่กดมันพอดีให้มันห้อยสีแดงมันเลยทำเดียว
เอาดากเจ้าของไม่อยากเบิ่งดากเจ้า
มาตัวไหนตอกแล้ว
ไหนไหนไหนอันนี้เอาขึ้นอีกนิดนึง
นี่นี่ตอกแล้วนี่
เอาดินลง
เอามาเลยเอามาใส่เลย
นี่ยกไปเขาแน่ ยกไม้ที่ตอกแล้วให้เขาด้วยค่ะ
อ่านะมาถมยายช่วยมาถมก่อน
อ่าเดี๋ยวก่อน
อย่าไปสนใจยายสมอนนะมาถมนี่ก่อน
มามาส่องมาทางนี้
อ่าโอเค
เออ น้ำปัก
ให้ผมเองก็ได้
บอกยายเบาๆจะพาถมเลย เขาวัดขนาดสูง
เขียวมาแล้วเขียว
เออถม
เขียววันอะไร
เอาจะถมใช่ไหมยึดจากตรงนั้นเสาแรกแค่
เขียวแล้วอะไรเขียวแล้วอะไรอีก
ส้ม
ไหนเอาแค่นั้น
เอาเขียวมาแล้วเขียวมาแล้ว
อืมเออเหลือใหญ่แล้วอันนี้บ่ได้อันนี้บ่ได้ อันนี้ต้องพุดอีกนิดนึง
เอา
ไม่
ดินลงเอาดินลงมันก็จะขึ้น
เสาสีชมพูนะมัน ตื่น
เขียว
เองละป๋า
กว่าหมู่ละ
บ่แม่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาลงอีกนิดนึง
ข้างล่าง
พอดีแล้วลูกจิ๋ม
เอ้า
แอนตรงไหนเขียว
หวยพวกนี้น่ะ
เอาลงปักตรงไหน
อยู่ตรงไหนเอาอันนั้นมาทับ
ต่อเลย
ขาวสุดท้าย
เสามันโอไหม
เอามาถมยายสมอน
เหลืองชมพูเขียวเขียว
สี่สิบห้าองศา
ถม
ผมเอียง
เจ๊จุ้ย
ป๋าเอียงเหมือนสีเหลืองน่ะป๋า
สี่สิบห้าองศา
บ่ยากบ่ยาก
นี่นะถูกไหม
แถวก็งาม
คอยหมุนที่หลังได้
ถูกไหม
หมุนที่หลังได้
นี่นี่คือสีเหลือง อันนี้คิดว่ามันเป็นส้มนะแต่ชมพูมัน
อ๋ออ๋อ
ใช่
อ่อน
นี่นี่
อ๋อ
เฮ้ยบ่แมน
เบนเบนดู
เอ
ฮะเออ
โอเคไหม
อ นั่นแหละนั่นแหละ
เหลืองเข้มอ่ะ นู่นเหรอ
ชมพูมันอันนั้น
เอียงไปอย่างนี้
ฮะ
ชมพูมันไหมมันมันต่ำโผด
เอียงมันไม่ยากดอกน่ะแค่เอียงซื่อๆ
เออ
ให้ลุงจิ๋มกับ
มาถ่ายตรงนี้เออ
จิ้ม ยกยกชมพูขึ้น
อันนี้ ยก
เดี๋ยว
อีกนิดนึงค่ะ
แค่นี้ เออ
FC เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะคะ เอียงหน้าเอียงหลังเอียงตะแคงเขาบอก สวัสดี FC ทุกคนนะคะ นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดไล่
โอ้ สีนี้สวย
ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ
สีส้ม
ส้มแล้วอะไรส้มแล้วม่วง
ได้ยังได้ยัง
ส้มแล้วเป็นสีฟ้า
เดี๋ยว
ฟ้า
นั่นเสาธงแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็น
อืมส้มและฟ้า
นั่น
ตอนนี้ก็ใส่สีแล้วนะคะ FC นะคะ
บ่ได้เลยตัวนี้ บ่ได้ตัวนี้มันบ่เจย
นั่นแหละฟ้าเออ นั่นแหละฟ้านั่นแหละ
มันเป็นไงมันสูงโพดบ่
สีชมพูสวยมาก
อืม
นี่นะยายจะเข้าไปเลงก่อนนะคะ
โอเคไหมโอเคไหม
สีส้มมาสวยสุด
มาเจ้ยมาขุดอีกหน่อย
สีส้มก็
โอเคไหม
เจ้ย
สวย สีชมพูก็สวยสีเขียวก็สวย
ขุดตัวนี้อีกนิดนึง
เออ
ชมวันใครวันใครใช่ไหม
เรียงแบบนี้เลยบอก
อยากได้หลุมลึกๆก็บอกเจ้ยเด้อ
ได้ถนัดขุด
พอ พอก่อน
อ่ะ
เอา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 ไม้ไปให้เขา
นี่แจ๋วเอาเร่งแน่แอดมิน
จากสีฟ้าแล้วก็เป็นสีม่วง
สีฟ้า
เจ้าอย่าเพิ่งขยับยาย
สีวันเกิดเรา
ยายเจ้าอย่าเพิ่งโอนผุนเขาเบิ่งอยู่ผุนเขาเร่งอยู่ผุน
วันศุกร์สีวันศุกร์มาแล้ว
เอาถมยายนี่
เดี๋ยวก็เป็นสีม่วงวันเสาร์
สีวันศุกร์มาแล้วเจ้ย
พี่ลอม
จ้า
ได้สองพันแล้ว
โอ้โห
อ่าดูดูดู
โอ้
พี่ได้สองร้อยได้ร้อยหนึ่งได้สองพันต้องพูดกับว่าพี่ลาวันกับเสือทำอะไร
มันได้ไหมแอดมินตัวนี้สูง
พอดีปะ
สูงไหม
เสียมขุดไหนเจ๊
สูงบอกพอดีบอก
พอแล้ว
เจ๊เสียมขุดไหน
อ้าวดูสีฟ้า
ไม่ใช่เอาขุดไหน
โอเคค่ะ
อ่ะสีฟ้าโอเค
โอเคยัง
อ้าว
ลูกจิ้ม
แล้ว
หนูดูให้ยายหน่อยได้กี่นาทีแล้ว
ตัวสุดท้ายใส่สีขาวเหรอ
แดงก็ขาว
อ่ะจับ
ป้าอ้างของยายได้กี่นาทีแล้ว
อ่ะ
แปดยัง
เหลือสอง
อ่ามันต้องมีอีกหลุมหนึ่งนะฝั่งเนี้ย
เบิ่งเออเบิ่งแต่ทงกันเชิงมีเชิงลืมเบิ่งเสาติ
สาวสูงต่ำใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่มันเอียง
พอดีแล้ว
เอ้ากี่โมงที่งามนะ
เออ
แต่ก็สวยนะทำอย่างนี้อ่ะ
เราต้องเอาโหลดโคตรหน่อยอ่ะ
สีสดมากเลยใช่
โอ้โห
ฮะ
ของใครสดมากเลย
แปดแล้วเหรอ ฮะ
สด
ขอบคุณค่ะ
คลิปน้องบอก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วย
อะ โอ้ โอ้
ต้องการ
เด้อ
แดงไปแล้วแดง
ความลึกก็ต้องบอกเจ้ย
โอ้แดงไปแล้ว FC เดี๋ยวรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งแปดนะกำลังได้หกก็เหลืออีกสองนาทีนะคะ
โอ้ม่วงมาม่วงมา
เพราะว่ามันมีชะพูดพูดกลางวันกลางคืนเนาะ
มีอีกไหม
เหลือสองนาทีเหลือสองนาทีนะคะอู้นี่นะ
โอ้ม่วงไปแล้วม่วงไปแล้ว
ก็พูดก็พูดอีกหลุมนึงก็ได้อะ
โอ้สวยเลย
สุดยอดสุดยอด
สวยเลย
เออพอดีพอดีพอดี
สี สีแจ่มเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาของ
แจ่มมากนะคะสี
เดี๋ยวเดี๋ยวสวยเลยสวยเลย
โอเค
ถมถมมันปรับได้ทีหลัง
ส้มชมพูเขียว
อย่าลืมดูคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ
สวยงามสวยงาม
สีแดงต้องขุดอีก
เจ้ยขยันขันแข็ง
แดงขุดลงอีก
เอาลึกขนาดใดก็ได้ใช่ไหมเจ้ย
ไม่ เอาลงแค่นี้บอก
แดง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ไม้ที่ปักอะ
แดงขาวนี้เราใส่ตรงไหนดีอ่ะ
หัวขวาน
สีแดง
จับไม่ได้
เดี๋ยวไปติดทางอื่น
มันไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมุนมาแต่เอียง
เนี่ยจับ
เออ
อ่ะเสียบ
เสียบ
หรือว่าจะไปแขวนตรงศาลาดีสีขาว
เสียบ
เออ
เอา
เออสีขาวสองเสาก็ได้
เออ
เขาไม่ได้ให้เสียบแบบไหนอะเขาจะ
เนอกข้างหน้านะ
เขาไม่ได้ให้เสียบเขายังไม่ได้ปาก
ปักหลัก ก็จะปักเขายังไม่ปักเหรอ
ยังไม่ได้ขุด
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่
ยัง
อีก
บ่
ยังไม่ปักเหรอ
ยัง
บ่ได้บ่ได้ยายบ่ได้
ไม่ไม่ กูพูดกับมัน
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ปักเลยไหม
ต้องเอาไอ้นี้
อันอันแข็งแข็งแข็งอะนะยังไง
เพราะว่ามัน
เมื่อกี้แอนพยักหน้าหรือไม่พยักหน้าพี่บอกปักเลยไหมพยัก
นู่นเขาบอกว่ายัง
เออเขาก็พยักหน้าแต่มันเขายังไม่ได้สั่งอะไรเขาก็พยักหน้าอยู่นะ
บอก
โอ้ยเอาให้งงเนาะ
จะเฝ้าให้กันเด้อ
ไม่ได้ให้เหรอ
ให้เสร็จก่อน
เอา
ระวังโดนมือยาย
ต่ำๆเดี๋ยวมือนะจับต่ำ
เออ
มัน
ๆจับ
ยาย
เขียว
ต่ำๆจับต่ำๆ
ต้องนั่งสิประคองเออนั่ง
ฮะ
มือจะโดน
นั่นแหละ เอารอดมือ
นี่แหละมาไม่ทันตุงใหญ่อ่ะ
โอ้แกมาไม่ทันตรงไหนนะ
เออ
ก็แล้ว
โอเค
โอเค เยี่ยมสุดยอด
ไปเอามาอีกอันหนึง
พอยัง
ไม่ไม่เสาละต้นค่ะ
เสาเสาซุ่มนั้นน่ะไม่ได้
อ๋อเสาละต้น ต้นละเสา
เออ มันต้องใส่ทุก
อันนั้นใส่
อ่านี่
ต้น
ตั้งสองอันแล้วมันจะพอไหมน่ะ
เอามาเนี่ยพี่หมอนจับ
อุ้ยนู่นไง
พอยัง
นี่เจ้า
เยอะเต็มเลยไม่ต้องกลัวไม่พอ
แอนแอนแอน
เอาออก
ก็เห็นใส่ตั้งสองอันนะ
อีก
เอาออกเอาเชือกฟางออกดีกว่าไหม
มันคนละอย่างเห็นไหมมันสูง อันนี้มันไม่สูง
อ๋อต้นต้นต้นนี้มันพันสองยักษ์นะ
เจ้านั่งให้เรียบร้อยที่นั่งนี่แล้วก็เอามือไว้ข้างล่างเนี่ยมือจะโดน
เอาไปต่อข้างหลังก็ได้
เอา
เออ
ต่อข้างหลังมันได้
เสามันไม่เท่ากันมันก็จะไม่สวยอีกก็เลย
จับให้มันชิดกัน มือเนี่ยเอาออก
โอเค
อืมโอ้ย
เออ มันลงไปแล้ว
แล้วค่อยหมุนก็ได้
อย่าดันจับให้มันชิดกัน
อ่ะฟังถมถมถม
เดี๋ยว
เป็น
เอามานี่หนูทำเองมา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 
เป็นยันจะตอมือ
ระวังนะ ระวังนะ
ข่อยยานมือข่อยหาย
ค้อนนะ ระวังค้อนนะ
อย่ามือหายก็จะเอามือมานั่งถูกอยู่นั่นไง
ก็มือหายนะ FC ไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวมือหาย
ที่เราก็กลัวจะถูกมือก็เอามือมาจะให้ถูกอยู่นั่น
สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ย
พรุ่งนี้ออกมาจังครบเสาโลด
งามคักเทเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าวมีครบอีกแล้วป่ะ
นี่ไงนี่เอามาเรียงไว้ให้แกตอกเลยนี่เยอะ
หน่อยเอาหน่อยเอา
โอ้เสาใน
ห้าอันห้า
เอามามา
เสาในยังอยู่เสานะเสือ
อัน เขาบอกแค่อันโตะนี่นะ
สองสี่หกเดี๋ยวเราไปเอาอีกก็ได้
อ่ะงามแท้
เอา
มีสองอัน
บอลมาจับต่อ
ไม่ต้องเอาพี่หนึ่งก็ได้จับ
ยังไม่จบ เขามาให้คอยจับเขาย่าน
เอาต่ำๆเดี๋ยวจะโดนมือ
โอ้ย โอ้ยเข้ากันมากเลยนะ
พยานมือค่อยหาย
แอน
อะ
มายืนถ่ายข้างหน้านะวิวไอ้ว่าอัน
นี่ครับ
สวยป่ะ
จุ่มนางงามขนาดเล้ย
และแล วและแล้วนะครับธงประจำวัน
สำเร็จแล้วนะคะ FC สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
วันเกิด
สวัสดีค่ะ
นะ